เริ่มเลยเริ่มเลยคาเฟเร่มเลยที่นี่มีอะไรบ้างอุยอ้ยที่นี่เนี่ยจะมีคาเฟ่ว่าตรงไหนสักตัวอย่างไรมีคาเฟ่ให้กินขนมกินน้ำเนี่ยแล้วก็ชั้นสองมีเกมสเตชันอบอกเลยว่าน่าเล่นมากหนูนัดเพื่อนไว้แล้วว่าจะมาเล่นเลยสวยมากค่ะแล้วก็จะมีแบบเหมือนที่โลง่ลงๆให้ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นสี่นะคะก็เป็นแบบ ให้อาจจะให้มาใช้งานได้มีสตูจริงจังมากสหรับใครที่อยากจะแบบทำอะไรที่ครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้เจนี่อยากมาชั้นไหนมากที่สุดเล่นเกมแน่นอนค่ะจริงๆหนูไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเกมเลยอยากลองว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวชวนเพื่อนมาจะมาเล่นเกมกว้ากวางอะไรอะไรกว้างกว้อะเล่นเกมไหนเช็คอินเหรอคะเออไม่เช็คอินที่นี่หน่อยอย่างแรกเลยต้องมาเช็คอินถ่ายรูปไม่งั้นจะตกเพลงต้องอินเพลงนะคะทุกคน คะลูกใครสนใจใครอยากมาเช็คอินมาได้เลยนะคะก็คะใครเดินผ่านหรือว่าเห็นจากโซเชียลแล้วอยากมาต้องรีบมาเลยนะไม่งั้นแบบจะตกเท <laughs> รนด์เลามันจะไม่เจนซ <laughs> ีใครเจนซีต้องมาะคะ,ะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วมันมีถ่ายรูปเป็นบูด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากต้องแต่งตาเขียวแบบเมื่อวานด้วยนะดูแต่งสวยมากแล้วพี่แต่ง๋ เี่ยวอาตอนนี้อัปเดตเจนเจนกับมาทำงานกับพี้ค่ะอ๋อพี่บี้ใช่ไหมคะใช่เพิ่งออกเลยค่ะล่าสุดเพลงกลิ่นโกลด์ค่ะไม่งตัดทำไมตัดใจแบบเฮ้ยยอมออดใจออดมาใจออดดีในดีให้เขาก็อยากร่วมงานพี่บี้อีกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ชวนก็แบบได้เลยพี่แล้วคือวันนั้นน่ะหนูอ่ะถ่ายซีรีส์กับพี่เก้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่อค่ะก็คือแบบได้นอนน้อยมากแต่ก็สู้เพราะว่าอยากอยากจะร่วมงานกับพี่บี้ ใน้เที่เราเอกรงานเาเนเพราว่าดูหมดแล้วคิว่อาแตรงนี้คือก็หลักๆก็อาจจะเลือกจากถ้าถ้าเป็นแวนเนี่ยก็เลือกจากแวนก่อนแต่ถ้าแบบอย่างพี่ชวนมาางยดูก็ไปเหมือนว่าถ้าสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็ช่วยกันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลรับหมดเลยนะคะแล้วเราเลจากอะไร อ๋อเพเหมือนเราตัดใจได้ด้ยเอใช่หลักๆตอนนี้ก็ถ้าเป็นบทเลยเงี้ยก็จะดูบทเป็นหลักอะจะซีเรียส์บทมากๆจริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่ก็จะเป็นคนที่ดูว่าโอเคเรื่องต่อไปเนี่ย มันจะมีอะไรที่มันจะพีกกว่าเฉียวอยู่ได้อีกเพราะว่ามันสแตนดานมันก็ตั้งไว้ประมาณนึงแล้วก็อยากจะหาอะไรที่มันท้าทายเราแล้วก็สัพพายคนดูด้วยอะค่ะราะนี้กดดันมันเยอะขึ้นไหมความเราก็สูงแล้วเออแล้วจากการเรื่องงานเหรอเรากดดันจะกดดันเราไหมกดดันมากหนูก็ไม่รู้ว่าเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็ยังก็ยังดูบทอยู่ค่ะแต่แต่ก็มีมีมีติดต่อมากกว่าจะถ่ายนี่ก็นาน

ชีชิดเปลี่ยนเลยอะค่ะมันแบบตื่นมาที่เอ้างงแบบคนคนรู้จักมากขึ้นไปไหนก็เฉียวอยู่เฉยอยู่ก็ดีใจดีใจไดนตอนนั้นตอนที่เราแบบใจออกมาคิดไหมว่าแบบเราเราจะมาดิวปีนี้ได้เอาจริงๆจริงหมอดูก็มีทาร์กเขาอะเราก็เขาทังหม ใหม่ๆก็อยากให้ลองแบบเจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นเราก็ไม่ได้เชื่อหรอกอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเราอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ลองคือแล้วต้นเป็นของการตัดใจเป็นอิสระคือหมอญเป็นปัจจัยหลักไหมก็ประมาณเยอะอยู่อะไรทำต่ไม่เคก็ทำอยู่ค่ะใช่ อากรู้เรื่องต่อไปแล้วคะเขาก็ถักว่าจะยิ่งกว่านี้อีกนะสงสัยว่าจะยิ่งกว่านี้ได้ไงเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เขาบอกจะยิ่งกว่านี้คือจะมาเมื่อไหร่จะต้องเป็นยังไงอะไอสโคอินเตอร์เขาบอกว่าออสโกอินเตอร์่งถ้าได้ตามที่หมอบอกจะทำยังไงจะคุยมีแค่บนลไหมจะแค่บนไหมหนูไม่เคยบอล มันใจตัวเองเกี่ยวกับชื่อของมันเกี่ยวกับแล้วพี่ช่เกี่ยวกับที่หมอบอกนะหรือว่านี่เด็กเปลี่ยนช่อยพ่อมาอู่ใช่แต่จริงๆหนูก็ดูหลายคนแหละ อีกคนก็บอกว่าชื่อเล่นอันนี้ดีแล้วให้ใช้เจนแย่หนูก็เลยอยากให้ทุกคนเรียกเจนแย่ต่อไปนะคะมันส,ส่งเสริมหนูเลยหนูเป็นคนมูนหนักขนาดไหนในความรู้สึกเนี่คือหลังๆอะ่ะหนูตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้อ่ะคะ่ะแต่ว่า คือพอเราเครียดเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะพึ่งอะไรดีเราก็เลยเป็นที่พึ่งทางใจค่ะใช่ก็อย่างนอนแเราสบายใจเราแบบเออไปทางนี้น่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเชื่อบ้างเชื่อประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งนี่คนมาขอเคล็ดลับเยอะไหมคะคุณเชื่อมือเออพี่คุณมาถามาเยอะไหมเชี่ยนึ่ไม่าอแล้วตอสบายใจเฉยๆเยเพราะว่าอุ่นใจแสดงจะมอดูตั้สูงจริงก็คขอนขางสูงมาก เราเลือกที่ว่าเออถ้าดูดูไปเลยเอคือหนูว่าจริงๆอ่อะในใจหนูอะมีประมาณหนึ่งแล้วแต่แค่อาจจะถามเขาเพื่อความแบบันางโชคให้ดีเราก็จะได้พุ่งชนต่อไปหนูก็ต้องรอบคำตอบในใจของเราได้แล้วมอดูดูออกแล้วเราอยากให้พูดอะไรถ้าทักเรื่องงานอย่างเดียวใช่ไหมลูกความคนรักคนรักไหมเขาไม่ได้ทักเลยอะหนูว่าช่วงนี้อยากโฟกัสงาน จริงๆแบบยังไม่โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ต่อดารามากลูกแต่จริงๆเลือกไปคนเชื่อหนเดืยวงานลุ่งความรักมันจะปวดใช่เขาจริงเขาก็ทักอยู่ว่าถ้างานลุ่งเนี่ยความรักจะไม่ดีต้องต้องเลือกหนูเลยเลือกงานก่อนค่ะแล้วก็มันจะมีเตอแปลว่าทุงคนที่จะเข้ามาคือตอนนี้คือเบรกไว้ก่อนเพาไปก็เดี๋ยวค่อยมาอีกสองปีนะคะ ก็ไม่ได้ไม่หันละก็ใช่ค่ะใช้กันเลยอายอมได้เอาไว้ก่อนแล่ว่าสองปีนี้ก็จะเป็นสุขบังโกยไปก่อนทำงานให้เต็มที่ไปแล้วก็งานอย่างพิเซนเตอร์อะไรเงี้ยเยอะอุ้ยเยอะเยอะอยู่เยอะมากมาสิอุ้ยเต็มมือพอดีเลย